มากินข้าวค่ะ นะคะ กินข้าวกับอะไรเอ่ย ปลาชาเก้ ปลาชาเก้ค่ะ ปลาชาเก้ค่ะ ไม่เอาค่ะ บราวนี่ไม่เอาค่ะ บราวนี่มานั่งตรงนี้ บราวนี่นั่งลงดีๆ วาซาบิก็นั่งดีๆ หันตูดไปดีๆ โกฮีนั่งลงค่ะ ทุกคนนั่งลงให้เรียบร้อย วาซาบินั่งลงให้เรียบร้อย มาจะป้อนทีละคนนะ บราวนี่ บราวนี่นั่งลงให้เรียบร้อยสิลูก บราวนี่บ้าง พี่โกฮีก่อน มินี่คะ มามัมค่ะ มินี่คะ มามัมค่ะ บราวนี่อย่าเพิ่งแย่ง หม่าม้ายังไม่ได้เรียกชื่อหนูเลย วาซาบิค่ะลูก ทีละคน บราวนี่คะ วาซาบิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ บราวนี่มาตรงนี้ บราวนี่มานี่ บราวนี่มานี่ มินี่ก่อนค่ะ ตก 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 บราวนี่คะ หนูบังโทรศัพท์ หนูบังโทรศัพท์ หนูมานี่ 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 ให้หนูมานี่ฮะ หนูนั่งตรงนี้ นั่งลง บราวนี่นั่งลง บราวนี่นั่งลง นั่งลงให้น่ารัก ถ้างั้นมานี่ก็ไม่เอา นี่ก็ไม่ต้องกิน นั่งลงให้น่ารัก บราวนี่นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนทำไง ให้เรียกชื่อตามชื่อนะ พี่โคฮี ให้บราวนี่ ให้วาซาบิ ให้มินนี่ ให้บราวนี่ นี่ค่ะ ข้าวหน้าปลาค่ะ มินนี่คะ โกฮีครับ ไม่มีน้ำมันนะคะ ไม่มีน้ำมันนะคะ อะไรลูก มินนี่อะไรคะ มินนี่อะ วาซาบิคะ วาซาบิจะกินแต่ปลาไม่ได้ วาซาบิจะกินแต่ปลาไม่ได้ มินนี่หกไปหมดแล้วล่ะลูก หกแล้วไม่เอา สกปรกแล้วไม่เอา มาเอาใหม่ให้ ทุกคนคะ ทุกคนจะกินแต่ปลาอย่างเดียวไม่ได้นะคะ มินนี่คะลูกอะ อ่ะ บราวนี่อยู่ไหน บราวนี่อยู่ไหน คำโตๆ ไปเลย พี่โกฮี อ่ะ พี่โกฮี วาซาบิจะกินแต่ปลาน่ะไม่ได้นะ ข้าวนิดนึง อ่ะ ข้าวนิดนึง อ่ะ ข้าวนิดนึง อ่ะ ข้าวนิดนึง ให้มินนี่คนสวย โกฮีสุดหล่อ บราวนี่สวยๆ บราวนี่สวยๆ ให้มินนี่สวยๆ เอา คุณนายจะกินแต่ปลาเนี่ย เอา พี่โกฮี ไอพี่โกฮี เดี๋ยวนะลูกนะ เอาบราวนี่ ชาเก ชาเกคลุกข้าว พี่โกฮีครับ เอาวาซาบิ วาซาบิ หนูไม่กิน หนูไม่กินข้าว หนูจะกินแต่ปลาน่ะ เดี๋ยวมาแกะปลาให้ มินี่อะ บราวนี่ ให้บราวนี่ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมพี่โกฮี วาซาบิจะกินแต่ปลา เอาวาซาบิ เอาปลา ปลา ปลามาให้ละ เอา เอา ปลาก็ปลา นี่ บราวนี่ พี่โกฮี โอ้ จะหมดแล้วค่ะ ดูสิคะ ข้าวคลุกปลาย่าง เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม มินี่อะ เอาอีกไหม เอาอีกไหม เดี๋ยวมาทำให้ เอาอีกไหม เอาอีกเนาะ เดี๋ยวมาทำให้นะ มาติดๆ นะ มาติดๆ นะ โอชิ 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 เช็ดปากหน่อย เช็ดปากหน่อย ปากมอมแมมอะ